สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่นานาแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนนะครับมื้อนี้บ่าวบอย มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับ มากับแม่นิดแล้วก็ พี่สีครับ พี่ดินว่าสีน้ำก้นมาว่าซั่นครับผมสีมากับพี่โจนะครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมานำบ่าวบอยบ่นะครับ แต่ว่าบ่าวบอยก็บอกแล้วว่าบ่ว่าบ่าวบอยอยู่หม่องใดจุดใดนะครับ หรืออาจอายเพิ่นจะอาจจะไปกับพี่โจอีกหม่องหนึงก็ได้นะครับ ผม แต่ว่าอายเพิ่นว่าสิตามมาอยู่ครับผม มื้อนี้บ่าวบอยที่โซกสิมานบ่สิมีน้องงามๆให้พี่น้องได้ลุ้นได้เห็นนำบ่จังไดกะมาลุ้นมาติดตามนำกันครับสวัสดีครับ ครับบ่าวบอยพอนอนึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ยนอนนั่งดิบงามๆครับ นอเตาเพิ่นออกมา คมขาวๆเลยพี่น้องครับ อื้อ มีดปาดบ่ได้ครับ มีดปาดบ่ได้ โอ้ย ครับผมพี่น้อง บ่ได้อันนี้ได้ครับนี่ย้ำนั้นเขาก็ไปคอนออกคือเก่าครับนี่ ขอขอกองขอบองครับนี่ ฮอดมาเก๋ๆเพิ่นแล้วครับ บ่ได้อ่อนเลยครับผมพี่น้องพอดีครับสับพอดี ก็อีกหน่อนึงเหรอครับ พี่น้องต้องมาเห็นสภาพตอนเอาครับผมพี่น้อง สภาพตอนเอาไม่ได้เอาง่ายๆเด้พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งอาจสิขินหูขินตาเนี่ยจักหน่อยครับผม ปึ๊บ ได้แล้วครับ หน่อสวยๆครับ ฮึบ โอ้สับบัตนัดพี่น้องโอ้ โอ้ สับนี่แหละครับผมพี่น้อง สับเกอะไรกับสับบ่ขาดครับผม อึ๊บอืม โอ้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 สวยๆครับ นอนนึงครับ โอ้ย งามครับผม อีกหนึ่งหนอครับ โอ้หนอนอ้วนครับผมพี่น้อง ไข่ครับบ่าวบอยไข่สองมือครับ บ่ได้ อันนี้ครับผม หากิน หากินอยู่น้ำหน้าครับผม เพิ่งที่ไข่แน่ครับผม เดี๋ยวแล้วครับ โอ้ ข้ามมองมองโล่งนะย่ามาทางซ้ายมือ นี่ครับผมพี่น้องครับ น้องงามๆครับเสียงพี่หัวดินครับพี่หัวดินมาหอดแล้วครับผม ป้าพี่น้องครับเบื้องนอนนี่ครับผมพี่น้อง อุ้ย ป้าดเป็นบักใหญ่หนึ่งครับผม อุ้ย นี่ครับผมพี่น้อง นอบักใหญ่ครับท่อแข็งครับผม <laughs> เดี๋ยวมาเอาน้ำกันครับ ป้าดพี่น้อง เอาไหมนอนี่เม่คือใหญ่คือเม่แท้ครับผม ปืด อะปืดอะเตดอะปาด เออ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  ขาต่อใหม่ครับผม อืม ฮ่า อีบูบู หน่อใหญ่จังเลย อนุญาตพี่น้องหลายๆด้วยครับบอกไปน้ำคุยไปน้ำครับนักข่าวก็ยังบอกอยู่เนาะครับพี่น้อง นักข่าวว่าอ่านข่าวไปกับฟังบ่รู้เรื่องนี่ครับผมพี่น้อง <laughs> ครับเอาน้ำกันครับพี่น้องครับ จะสับแล้วนะ จะสับแล้วนะครับ ชึบ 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 โอ้มันนอนไงครับผมพี่น้องมันนอนไง ว้าว ว้าว อบาบาจา ปื๊ดนอนนี่เป็นโลครับผมพี่น้องปาดนอนนี่เป็นโลครับเอาจากชั่วโมงหนึ่งนะครับถ่ายทำ <laughs> ขอบคุณนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆครับผม คาโต้คาโต้ครับอุ้ยโอ้ยโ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 ย ได้แล้วครับพี่น้องครับ เตาหนึงครับพี่น้อง ดินก็แก้นแกนครับแต่มันยังอยากเกิดนะครับผมพี่น้อง ประเทศถือน้ำฝนครับ ฮะ ได้แล้วครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับผม เป๊ะเป๊ะเล็ดเป็ดครับผม <laughs> แดดส่องแล้วครับผมพี่น้องนี่หน่อไม้หน่อนึงครับงามๆครับ หน่อใหญ่ๆยาวๆ ปาดหน่อนี่ พี่น้อง ยาวอีกยาวสายยาวสิกเหล็ก ปาด อืด สิบเฮียกับตาบอกครับผม โอ้ย บั้งไฟแสน โอ้ขาดแล้วครับ ขาดแล้วขาดแล้ว คุณนะพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่บักเง่าครับผม เอ้ย สวยสวย สวยมากๆ ผมไว้ครับผมไว้ ย่างขึ้นมานี่ก็ได้มองมองคอยขึ้นนี่ ครับผมพี่น้องนอนนั่งดิน หน่อยตัวหนึ่งครับน้องงามครับ ขาดแล้ว ขาวๆเลยครับ ครับผม ผมแพ้กันไว้จักหน่อย ท่านละอุขึ้นครับ ฮะ เนี่ยก็ ว่าจากดิเพิ่นก็สิได้อยู่มั้ง เอาคนนึกว่าหมูเขาได้บอลนึกว่าจะวางสิ ได้อยู่เขาได้เห็นคอยเห็นอยู่ เขาก็เขาสามสี่กอนี่ละบ่นั้นได้เขาหลายกอ โอ้ย นะครับน้องใหม่งามๆครับผม <laughs> เสียงที่หัวดิน อู้นครับนอนหนึ่งครับจะเอาได้บ่ผู้ครับ อยู่ในใน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับอู้สองอันผมครับพี่น้องครับ อะดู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 โถโถโถสองหนอสองหนอ สองหนอขาวๆครับ สองหนอขาวๆครับพี่น้องครับ ถางออกก่อนครับผมบังทัศนียภาพครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เชี่ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย เบิ่งสองนอนนี่ครับ อืม กล้องนี่ก็ได้พอสามัคคีกันเลย นะครับผม โอ้ยราคาน้ำไผ่อีกแล้วพี่น้อง น่าจะขาดแล้วนะครับเนี่ยอ่า ขาดแล้วขาดแล้ว อ๋อช่วยๆเลยครับ ต้มกินแซ่บๆครับนอกขาวๆครับผม เอานั้นครับ หันไปทั้ง อันนี้ครับผมมันเอายากไงจังหน่อย โอ้ยเตะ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  โอ้ ได้ต้มอยู่ครับผมพี่น้อง ครับต้มจืดไว้อยู่ครับนอสำนีครับ นอนหนึ่งขังในครับผม ขาดแล้วครับขาดแล้ว โอ้หนองงามครับ นี่ สวยๆครับผมพี่น้องครับ ย้อนแสงนี่นะครับผมพี่น้องช็อตนี้ย้อนแสงนะครับ อุ้ย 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 ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว อุ้ยหนองงามอยู่ครับผมพี่น้อง หนอบักใหญ่ครับ ขาวจานพานครับผมพี่น้องครับอุ้ย นี่บ่ได้อ่อนนะครับผมพี่น้องนี่เบิ่งตรงคอนี่ก็ได้ครับ เอาบ่ได้สับอ่อนนะครับ สับพอดีครับผมแล้วก็เฮาไปบ้านเฮาก็ไปคอนออกคือเก่าครับตรงนี้ คอนปาดออกให้เพิ่นเกลียงๆงามๆครับ ครับ ข้างสับเลยครับพี่น้อง สับไม่ไล่อะสับไม่ไล่ เอายังไงดี อืม อีอาอูอีอา สับอะไรครับผมพี่น้องเพราะว่ามันฆ่ากอครับ เออ สั่นตัวละ หักใส่น้ำน้ำตำมือครับ เจ็บเลย เจ็บจิ๊ดจิ๊ดเลยเจ็บจิ๊ดจิ๊ดเลย พี่น้องครับ น้ำตำมือบักลาแล้วมาเป่าให้ลาเนี่ยครับ นอนนึงครับพี่น้องครับ หักมาเลยครับนอนนี่ครับ เปิด ดังพัว บ่บ่อยซัวได้เห็น นอนั่งดินนอหนึ่งครับ ซัวปลายเพิ่นแตกครับ พี่น้อง อันนี้สกลบ่อยสกลอ๋อครับ นอนางดิน นะครับ ครับผม อืม ว้าวว้าวว้าว โอ้ยขาวๆครับพี่น้องครับ อ๋อนั่งดิน แกงกะหวานต้มกะหวานครับนี่ครับ เพิ่นเป็นนออ่อนๆครับผม โอ้ยครับผมพี่น้อง นอหนึ่งข้างในครับนอเหี่ยวครับ มึงสภาพครับผม สภาพ สภาพครับนี่จะหนามครับ นี่ครับผมน้องใหม่ครับ เข้าไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวเสื้อขาดหมดครับผม อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย นี่แหละครับ ครับผมหน่อไม้หน่อเหี่ยวเหี่ยวเผาซุปครับผม หน่อนึงครับผม กูสิพอหน่อไม้แต่ละหน่อพี่น้องสิไปล่ม ครับ เราอยู่ข้างหลังครับ โอ้หน่อนี่งามอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ยหนอบักใหญ่เลยครับ ครับผมพี่น้องครับ ยังไปหาหมูเพิ่นก่อนครับ
วันสิขาไปเก็บกิโล เหนื่อย
ปาดอีหยังบ่มีหยัง
อีแต่อีแหล่
เจอีเหล่บ่มีอี
แหล่สู้ตาย
บ่มีอีเหล่มีแต่อีเหล่คุณน่ะเพิ่นไปงัดเอาเจ้าน้องขาวๆล่ะ เออใส่พี่สี
นี่นี่นี่
ที่ปากถุงให้หน่อย
นี่หน่อไม้ กี่ทำไม
ปาด
แค่นี้ละหน่อไม้ แค่นี้ละ
หน่อไม้เพิ่น
มีหน่อไม้สองหน่อสามหน่อแค่นี้ละ
ปาด
แล้วจะไปเกงใส่อีผูกเอ้ยอย่างก็
อะไรหน่อไม้งามจ้ะ
พี่สีก็เอาแต่หน่อจังซี่เนาะ
อีหลอก เห็นแต่หนอแนวนี้เนาะ
คือดีแฮะ
นี่จะนอดำดำ
ปื้อผมคงมีแต่อีแหล่โซตาย
เสียมเข่าหลายตอนแรก
อุ้ย
บัดนี้เบิ้นแห้งซับจะได้เขาบอกเขา
เพิ่งเลยครับผมพี่น้องครับ
นี่จะเอาไปใส่แถว
ฮะ
พี่สีกองไว้ใกล้ๆกันด้วย
กองแบบใด
เออกองไว้ใกล้ๆกันด้วย
กองแบบไหนเหรอ อ่ะ เสีย
จากเราขามไปทางไหนเราบูเราหนีเราบ่จากมันบ่มีหน่อไม้
ก็สิขามขามขาม
เขามาเอามือว่านนี่เด้น้องใหม่ซ้ำนี่ละอืม
แมน โอ้ยครับผมพี่สีได้สนองงามๆเป็นตะเกียงนะครับผมพี่น้อง
แต่ว่างเดียวนี่
เปิดอันนี้ของเพิ่นครับอันนี้ของบ้าบอยครับผมพี่น้อง เฮ้นอเดียวก็คุ้มแล้วล่ะครับผมพี่น้องบ้าบอย คุณนะ <laughs> ไปเบิ่งของมินิครับพี่น้องครับ
สั้นโทษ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 หน่อย
สั้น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 ครับเสียแม่อีหลีเดี๋ยวเราในนอนใหญ่ใหญ่ใหญ่นั่น
แล้วแล้วแล้วเสียงพ่อใหญ่นี่เข้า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 ลง
แล้วแล้วปั๊บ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 ไปจะซื้ออีกแค่
ขาดปัด
เดี๋ยวแม่สิไปส่ง
สามาค่อยๆเฮ็ด
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่สมไปใส่ให้ดาบเอาบอกคนเที่ยวเฮ็ดแบบนี้เนาะ
โอ้ย
นี่สีเราเขา
อีแม่ก็ได้อีแหล่โสตายก็
เออเฮ็ดหน่อไม้ส้มลูกมันขึ้นกับเกียง
อืม
ไปไปไปกลับบ้านลูกจะไปส่งไหนต่อ
ตอนแรกว่าน้อง
จักแล้ว
จังว่าเสียมดันแห้งโหดขนาดถึง
ไปอัน ไปเบิ่งส่งพ่อใหญ่เขียวมันมีกอไผ่เขียวอยู่อยู่เขียวน่ะ
มันพ่อพ่อเราบอกขีด
เออ บ่เหลว
ไปหาคนอีกเดี๋ยวสิเอาไปเก่งใส่อีหลอกเดี๋ยวไปเก็บอีหลอก
เอาขาวๆครับ
มีดมีด
นี่แล้วก็
มันทุกคนเลยครับเริ่มเริ่มเริ่ม นะครับแต่
เอาหน่อไม้หน่อใหญ่ๆไปก็โซ่สองหน่อสามหน่อ
นอนงามๆอยู่ครับ โอ้นอนเดียวก็ได้หลายก็พีซีเลยแล้วครับผมพี่น้อง
มันเมนอยู่บ่
เอามีอีกนอนนึงเอามีอีกนอนนึงมันจังสีซ้ำผมเออซ้ำผมพอดีซ้ำนอนนั่นเลย
ตอนนอนมันตามนอนพี่
อ่าพี่น้องอาญาบัดนี้ครับเต็มกระตาครับผมพี่น้อง
เอาหน่อไม้เพิ่นใส่
เพิ่นเอามาใส่เด้บ่ได้เอาเพิ่นของเพิ่นมาใส่
เฮ็ดโปกมัน
เพิ่นให้เอามาเฮ็ดปกงามๆเอาขึ้นเพิ่นก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นสิคานผ้าให้เพิ่นครับ เดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวไปฮอดรถเพิ่นก็เอาขึ้นครับผม
บ้านนี่เอา
นั่นก็
ครับพี่หัวดินครับ เบาโจครับผม เมนีดคนสวย
สวัสดีค่ะ มาหาหน่อไม้นี่หน่อีไม้
พี่ส
จ้า
ครับ
บ่าวบอยค่ะ
สวัสดีจ้า
นั่งโซเลกันครับผมพี่น้อง
อันนี้หน่อไม้ไม่มี
เมื่อยหลาย
ใส่
นี่หน่อไม้ไม่
ลงไม่สีมาสองหน่อย
ป
นิด
หน่อย
าดมีเด็กก็ได้นอนใหญ่แท้
โอ้ยไม่นิดเอาอยู่หันกอเดียวได้สองอัน
มันมาให้ได้ผลเลยเนาะ
อุ้ย ปาด
คนแต่ตาย
ไอ้ยกได้แม่แม่
คือสิโค้งออกกอจากกอไกลืๆพุ่นล่ะคือ
ป ด แคปเจอร์
เอาเอียงอีกนิดก็เนาะแคบให้ได้จ้ะ
แคบออฟพอแล้ว
สามหน่อโล้เกินอยู่เกือบสอง
โอ ย
ปากละกิโลนะ
โอ้ยนอนใหญ่ๆครับผมพี่น้องครับ
มานั่งอยู่นี่
พี่น้องครับเอาอีหลอไปแกงเส้นหน่อไม้ครับผม เอาอีหลอไปแกงเส้นหน่อไม้ใส่เห็ดกระด้างเถาของพี่ดินครับ <laughs> พี่น้องต้นงามงามครับผมพี่นี่พี่พี่อีกครับ นี่พี่โจ
เฮ็ดปึงข้ามนะหามันพอมีอยู่
อืม นี่อีกครับอีกอีกอีก อุ้ยอีหลอครับ
อุ้ยนอนนออ่อน
กำลังงามๆครับอีหลอกคุณนะจะลำงามๆพี่น้อง เออ ไปแกงไปแกงครับ แกงไปแกง เดี๋ยวพ่อบอยพี่อู้พี่พี่พี่เจ้าพี่เจ้า ต้นนี้ละ นี่ไงเลย ปาด เต็มคาราเบลเลยครับ
แม่แม่สีแมนอยู่บ่ตัวนะบ่แมนบ่ นั่นที่มันมีใบขึ้นแล้ว
ปาดคุณนะครับ
มันแมนอีหลอกหรือมันแมนอีอย่างอื่น นี่ต้นหนานี่
ขาใหญ่ๆครับ
ย่อๆนี่อีหยังมันแมนอีหลอกบ่
ใช่
อ๋อบ่แม่นนี่
ม
มันเป็นอีหยังเออเขาเอิ้น
อีหลอกอีมุม
มัน อีหยังเกาะ
อีมุม
เขาเอิ้นอีหยัง
โอ้ยพอก็เอาได้ที่กันเอาแม่
มันกินได้แต่บ่
แมนแมนแมนกับอีประเภทอีหลอกนี่ล่ะอีมุม
อ๋อนั่นดิดอกมันมันลงนะนี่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 
แมนครับแมน
แม่นแต่บ่
มันลงละอุ้ยแต่ว่าข่อยบ่เห็นตัวน่ะ
แมน มีอีหลอกอีมุม
จังแล้ว
อีหลอกอีมุม เดี๋ยวปอปอสิย่างหาอีหลอกกันครับ
อีนุ่มมาจิ
อะไร อีมุมอีมุม อีหลอกอีมุม
เอารถอยู่นี่แต่บ่
แมน
เอา
มันเกิดเรื่อยๆเนาะ
บ่ได้เลาะหายศแล้วน้ำหาหน่อใหม่ก็เลยบ่เลาะ เห็นสามสี่ดอกเลย
มันมีหมองเดียวมันซุ่มมันเกิดเป็นหมู่
นี่เดี๋ยวสองอันเดี๋ยวมันเอาบอกมันหน่อย
เออเออ ดึงเอาแน่บ่าวโจ้ ดึงเอาให้แน่ อีหลอกครับสองต้น อ่ะ อ่อนๆอ่ะปาดปาดปาดใส่เลยไม่ต้องหลอกมัน สองต้นนะครับสี่ต้นครับนี่ อืม อึ๊บ ครับอีหลอกต้นหนึ่งครับสองต้นครับผมพี่น้อง อันนี้ดอกแกมันครับเขาบอกเอา แกเป็นเถาแล้วครับ ต้น ไปแกงครับผม เห็นอีกแล้วหนึ่งต้นครับ ได้กำหนึ่ง เอาไปแกง เอาไปแกงใส่ไออัน แกงใส่หน่อไม้ครับผมพี่น้อง นี่ต้นอีบุกครับ ต้นลำอีบุกครับผม นี่ถ้าต้นเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นนี่ต้นบักใหญ่กว่านี้ครับซ้ำแขนครับผม นี่เราบอกจะเอาอีหลอกครับ อีบุกเกิดแล้วพี่น้องครับ นี่หัวเพิ่นครับหัวเพิ่น หัวอีบุกครับ โอ้อีหลอกต้นหนึ่งครับผม เออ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  หมดตาแดงกัด อีลอกอีลอก มีอีบุกต้นนี้ครับพี่น้อง มันกำลัง อ่อนๆครับ กำลังพอดีเลยครับผมพี่น้องเลย นี่ เดี๋ยวบ่บอยสิขอตัวหาอีหลอกก่อนนะครับหาอีหลอกอีบุกไปแกงเส้นหน่อไม้ ใส่น้ำยานั่งปวดตัวกิน ตอนเที่ยงก่อนครับผม ครับ ยานั่งกับบื้อได้ครับผมพี่น้องยานั่งอยู่ในป่าในดง นี่ตะเกียยานั่งครับ บ่ต้องไปหาเก็บอยู่ขี้หัวยากครับผม เอามาหาในป่าก็ได้ครับยานั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปพบกันตอนสรุป คลิปสรุปผลงานครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณความรักความแพงของพี่ของน้องด้วยครับทุกคนเด้อขอบคุณแม่แม่ ทั้งในและต่างประเทศที่เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน บ่าวบอยเด่นที่อีสานพี่หัวเด่นที่อีสานสาวเมอีสานพอล้อครับผม กระท่อมหน่อยสามหลังฝากตอนพี่น้องเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้นะครับ หากพี่น้องชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของลูกของหลาน สำหรับคลิปนี้กะ บ่าวบอยกะเสียไว้สนิทสักกันครับไปพบพอตอนสรุปผลงานครับผมขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยเก็บอีหลอกอีบุกมาแล้วครับ ได้อีหลอกกับอีบุกกำบักใหญ่นึงครับผมพี่น้อง บ่าวบอยสิเอาไปปอกแกงครับ แกงใส่กับหน่อไม้ครับ หน่อไม้บ่าวบอยครับ ได้อยู่ครับ เอาไปแกงอีหลอกใส่หน่อไม้ ยานั่งคนๆพี่น้องใส่น้ำปลาแดกโอ้ยบอกแล้วกินปลาแดกตีดังท้วนบะนึงพี่น้อง <laughs> กินข้าวแรงเอ้ยบ่แม่นกินข้าวแรงไหมพี่น้อง <laughs> โอ้ยลวงอีกแล้วพี่น้อง จังซี่แหละครับพี่น้อง บ่อยากให้พี่น้องซีเรียส เครียดไปนำกันครับผมพี่น้องครับ ผากไปแน่บอกไปนำ จังมวนครับผมพี่น้อง ครับ ข้างบอกก็กินปนบ่มีผักสละครับผม แต่นักข่าวเพิ่นก็ยังอธิบาย ในหัวข้อข่าวแต่ละอย่างนะครับผมพี่น้องก็ เข้าใจนี่ด้วยครับ บางคนก็เพิ่นกับ บ่อยากให้บ่หลายก็มีครับผมพี่น้องก็เฮ็ดจังไดครับผม เฮาก็อยาก คุยกับพี่น้องนำจังซี่นะครับ อยากให้พี่น้องม่วนอยากพี่น้องรู้สึกดีครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนี้พ่อไปก็ขอสรุปไว้ เพียงเท่านี้ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนนะครับผม สวัสดีครับ